จุดจบข้าวหอมพวงหรือข้าวจัสมิน สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ จุดจบข้าวหอมพวงนะคะ ค่ะวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม นะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ สมาคมชาวนายอมรับข้าวหอมพวง โรงสีไม่ประกาศรับซื้อจริง ชี้พันธุ์เถื่อนแนะปลูกกขเจ็ดเก้า เชื่อมคลัสเตอร์การันตี โรงสีรับซื้อแน่นอนนะคะ เรามาดูเนื้อหารายละเอียดกันนะคะ นายปราโมทเจริญศรีนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ท่านก็เปิดเผยว่า จากกรณีไม่รับซื้อพันธุ์ไม่รับซื้อพันธุ์ข้าวหอมพวงหรือข้าวจัสมินมาจากสาเหตุ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาเกษตรกรเพาะพันธุ์ข้าวกันเองทำให้ข้าวในนามีคุณภาพไม่ดี สีแล้วได้ปริมาณข้าวสารต่ำ ทางกรมการข้าวไม่ได้รับรองพันธุ์ เพราะกรมกำลังทยอยพันธุ์ข้าวที่ได้รับรองพันธุ์ใหม่ ออกมาปีละสองสายพันธุ์ ซึ่งจะตอบโจทย์ความต้องการของตลาดมากกว่า ที่ผ่านมาทางผมกับนายเกรียงศักดิ์ตาปนานนท์นายกสมาคมโรงสีข้าวไทย ผลักดันการทำงานร่วมกันระหว่างชาวนากับโรงสีข้าว จนเกิดเป็นกำแพงเพชรโมเดลนะคะ และพื้นที่ภาคกลางบางจังหวัด เกิดเป็นคลัสเตอร์ข้าว เพื่อให้เป็นโครงการนำร่องให้พี่น้องชาวนาและเกษตรกรไทย เข้าร่วมกลุ่มแล้วมาขับเคลื่อนเรื่องคุณภาพข้าว เพื่อประกันความเสี่ยงในอาชีพของเรานะคะ สอดคล้องกับนายสานิตจินตนุพงศ์ประธานยุทธศาสตร์และอุปนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยภาคกลางตอนบน เล่าให้ฟังถึงที่มาของกำแพงเพชรโมเดล กำคนกำแพง กินข้าวกำแพงว่าสำหรับข้าวพื้นนุ่มเป็นข้าวชนิดใหม่ที่เพิ่งรับรองพันธุ์ใหม่ออกมารองรับตลาดของผู้บริโภคทั่วโลก โดยชนิดพันธุ์ข้าวพื้นนุ่มที่ตลาดต้องการมากคือ ข้าวพันธุ์กขเจ็ดเก้า และข้าวพันธุ์กขสี่สาม แต่ละสายพันธุ์มีจุดอ่อนจุดแข็งและมีความต้องการของลูกค้าไม่เท่าเทียมกัน โดยเฉพาะกขสี่สามนี้เป็นข้าวดัชนีน้ำตาลต่ำ ข้าวตลาดเฉพาะซึ่งปกติแล้วโรงสีทั่วไปจะสีข้าวตลาดแมสหรือตลาดทั่วไปเพราะระบบการผลิตสมัยนี้ต้องใช้ปริมาณข้าวเปลือกจำนวนมากถึงจะคุ้มค่าการผลิต ในขณะที่กขเจ็ดเก้าเป็นข้าว นุ่มหุงขึ้นหม้อลักษณะกายภาพเมล็ดยาวซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของข้าวไทยข้าวสารสวยเป็นที่ต้องการในตลาดแมสเป็นข้าวต้านทานโรคไม่ชอบน้ำเยอะเป็นข้าวอายุ ยาวนานแต่ให้ผลผลิตต่อไร่สูงตอนนี้จึงตอบโจทย์ตลาดและโรงสีดังนั้นกลุ่มข้าว จี เอ พี ขานุอำเภอขานุวรลักษบุรี กำแพงเพชรจึงเลือกกขเจ็ดเก้ามาทดลองปลูกในปีหกสามจำนวน สามพันห้าร้อย ไร่ กลุ่มอำเภอ บึงสามัคคีห้าร้อยไร่นะคะ อันนี้คือรายละเอียดเนาะจ้ะเนาะนายชัดชัยมาฉายสจ.อำเภอขานุวรลักษบุรี และประธานกลุ่มข้าว จี เอ พี ขานุกล่าวเสริมว่ากลุ่มข้าว จี เอ พี ขานุได้ขอให้สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยขอให้กรมการข้าวสนับสนุนการเพาะปลูกข้าวพันธุ์กขเจ็ดเก้า และขอให้สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยประสานมือกับโรงสีข้าวไทย แนะนำโรงสีข้าวที่มีความชัดเจนในตลาดข้าวในประเทศและโรงสีที่มีตลาดส่งออกเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันในฐานะ หุ้นส่วนธุรกิจ ไม่ใช่ผู้รับจ้างผลิตโดยจะนำข้าวเปลือกคุณภาพของกลุ่มไปส่งมอบให้โรงสีเพื่อป้องกันการปลอมปนข้าวของพ่อค้าของ เพราะขาดองค์ความรู้ในข้าวที่ผ่านมาผู้ส่งออกจึงมักเจอปัญหาเรื่องข้าวปลอมปน และกล่าวหาชาวนามาตลอดเวลาซึ่งวันนี้ทางกลุ่มทยอยส่งมอบข้าวเปลือกให้โรงสีที่ร่วมกัน สร้างคลัสเตอร์ข้าว ทางกลุ่มใช้ลานข้าวในพื้นที่โดยนายกอบต.แสนตออาสาเป็นผู้ประสานงานให้กลุ่มในขณะนี้ เราก็ได้ ข้าวเปลือกส่วนหนึ่งไว้แปรรูปเป็นข้าวสารเพื่อสุขภาพของพวกเราและชุมชนของพวกเราตามแนวทางคนกำแพง กินข้าวกำแพงซึ่งจะออกสู่ตลาดเดือนธันวาคมนี้นะคะ อันนี้สำหรับรายละเอียดเนื้อหาข่าวนะคะ ว่าทำไมเพื่อนไม่รับซื้อข้าวนะคะจุดจบข้าวหอมพวงนะคะอันนี้ที่มาที่ไปและสาเหตุแม่ไก่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งพี่น้องจะได้ทราบทั่วกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ